อันนี้เป็นป่าทางริงวูดพาร์คเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พี่อิงพาลูกๆ มาย่างทางริงวูดพาร์ค ริงวูดพาร์คนี่อีแตกต่างจากเอวอนพาร์คอยู่นิดนึงค่ะ เพราะว่าริงวูดพาร์คเนี่ย ต้นไม้เขาสิหลายกว่าพี่น้อง เห็นบ่คะ ต้นไม้เขาหลายหลายพุ้น เขียวชอุ่ม แต่ทางเอวอนพาร์คนี่สิเป็นป่าฮีท ฮีทแลนด์ ลักษณะนะ ใต้ต้นสนนะพี่น้อง นั่นล่ะ อาจสิมีเห็ดขึ้นค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เกิด เห็ดอันเกาลัดยังบ่เกิด พี่อิงก็บ่ทันได้เข้าไปเบิ่ง เข้าไปเก็บดอกค่ะ เพราะว่าไปเสิร์ฟๆ เบิ่งแล้ว ย่างเบิ่งแล้วนะพี่น้อง มันยังบ่เกิด ก็เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศยามเช้าๆ ช่วงนี้น้ำหมอกหลายค่ะ น้ำหมอกเริ่มลงหลาย เพราะว่ามันสิใกล้หมดหน้าร้อนของฝั่งทางอิงแลนด์แล้วพี่น้อง พี่อิงก็เลยอยากมาถ่ายภาพเก็บไว้ส่งไปให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งเนาะ บรรยากาศแต่ละช่วงแต่ละช่วงมันอีสวยแตกต่างกันเด้พี่น้อง ช่วงออทัมก็คือเป็นเดือนหน้าเด้อค่ะเด้อ เดือนตุลาเป็นต้นไปอะค่ะ มันก็สิเป็นช่วงที่ใบไม้เริ่มร่วง ใบไม้เริ่มแห้ง ตอนนี้ใบไม้กำลัง เนี่ยค่ะ กำลังเขียวชอุ่ม ต้นหญ้าต้นหยังก็เขียวเนาะค่ะเนาะ เป็นตาย่างสบายตาค่ะ แล้วก็ต้นเฟิร์นต้นหยัง แต่ว่าต้นสนนี่เขาบ่ร่วงเด้อค่ะ เนี่ย เขาสิร่วงอยู่ แต่ว่าเขาบ่หมด ใบเขาบ่เบิดค่ะ นะคะ สนพวกนี้ยังโอเคอยู่ แล้วก็อันมีคนถามพี่อิงมาจ้าว่า ดอกสนเตี้ยๆ นี่ดอกหยัง เดี๋ยวพี่อิงสิเข้าไปค้นหาเบิ่งก่อนเด้อว่ามันคือดอกอีหยังค่ะ แล้วพี่อิงสิเอาลงในอันตอนที่พี่อิงสิลงคลิปให้เบิ่งเนาะ พี่อิงก็เอิ้นแต่สนเตี้ยๆ ล่ะค่ะ บ่รู้ว่ามันชื่ออีหยังเนาะ เอา เดี๋ยวจักหน่อยพี่อิงย่างเข้าไปในป่าเพื่อที่สิเอาน้ำเชื้อเห็ดไปโรยไว้นะคะ เพราะว่าพี่อิงเก็บเห็ดมันปูมาแล้ว พี่อิงก็สิเอาไปโรยหม่องใกล้ๆ ที่มันเกิดนั่นล่ะค่ะ เนาะ เดี๋ยวจั่งใดมาเบิ่งกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ขอย่างพาลูกๆ ย่างจักหน่อยก่อนค่ะ เขาก็ฮ้องแอ๊กๆ แล้วพี่น้อง เบิ่งแต่คลิปกับเสียงพี่อิงไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันในช่วงที่พี่อิงเอาหญ้าเอาน้ำเห็ดมันปูไปโรยเนาะพี่น้องเนาะ สวยอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย อดใจที่สิถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่งบ่ได้ดอก เพราะว่าระหว่างทางย่างเนี่ย มันงามอีหลี ไปลูกไปเร็วๆ เร็วๆ เอ้า น้องอีมาจอดรอจั่งใดเว้ย ไปมาจอดรอจั่งใดเนี่ย มันงามเนาะ โอ้ เออ น้องซิกซิเบลก็ว่างาม น้องโทบี้ก็ว่างาม ไป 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 ไปเร็วเร็วเร็ว เดิน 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 ย่าง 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 เว้าภาษาลาวก็บ่ค่อยได้รู้เรื่องปานใดดอก ลูกพี่อิง ไปโตนน้ำแล้วพี่น้อง โตนน้ำแล้ว นี่ละหม่องที่เขาโตนน้ำนี่ละ พี่อิงสิเอาเชื้อเห็ดมาโรยหม่องนี่ล่ะค่ะ อันขึ้นมาแล้ว นี่แหละพี่น้อง เชื้อมันเกิดอยู่แถวนี้ละ พี่อิงก็สิเอามาโรยนะคะ เอามาโรยให้เขาได้เกิดคือเก่า เพราะว่าขวดบักเอฟหนึ่งพุ้นเด้ เพราะว่าพี่อิงเอาไปจากหม่องใดพี่อิงก็สิเก็บ ถ้าบ่ได้ตัดขาเด้อค่ะ พี่อิงก็สิเอามาตัดขาอยู่บ้าน แล้วพี่อิงล้าง แล้วพี่อิงก็เอาน้ำสปอเขานี่ล่ะค่ะ พร้อมกับขาของเขานี่ล่ะ มาโรยไว้หม่องนี้ เนี่ยค่ะ เขาก็สิได้เกิดอีกปีหน้าพี่น้อง พี่อิงรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าหม่องที่เขาเกิด เขาเกิดอยู่หม่องใด บาดนี้ก็สิพาย่างเข้าไปในพุ้นละเด้อ ในป่าพุ้นละเด้อค่ะเด้อ พุ้นละ มันสิมีทางย่างเข้าไปอยู่ค่ะ หม่องอันน้องโทบี้เข้าไปแล้วนั่นน่ะ อันละดูรู้ดีคัก พี่น้องเอ้ย ลูกข่อย พ้อหนองน้ำบ่ได้ดอก ลูกพี่อิงอะนะ มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ พี่น้องเอ้ย คันพ้อหนองน้ำก็สิเป็นแบบนี้เด้อ ลูกพี่อิงเด้อ <laughs> ไปลูกไปเร็ว แต่ย่างมายังบ่เห็นเห็ดจักดอกพี่น้อง คือสิยังบ่ขึ้นดอกว่า อันเห็ดเกาลัดนี่ ย่างเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิมีบ่ พี่อิงก็บ่แน่ใจว่าเขาสิเกิดอันเร็วบ่ แต่ว่าช่วงฮ้อนๆน่ะ เขาก็เกิดมาได้จาก พี่อิงได้สองสามถุงอยู่ดอกเก็บไว้นะพี่น้อง นี่ล่ะ ช่วงนี้มันสิเกิดหลายๆเนี่ย ป่าเนี่ย แต่ปีกายเนี่ย พี่อิงได้หลาย เทื่อละล้นกะต่าเลยเนี่ย ย่างหม่องนี่ เดี๋ยวสิย่างหาเก็บเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พาลูกๆย่างหาเก็บเบิ่งก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเนาะ ย่างเบิ่ง ไปเลย ไป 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 มาหาเบิ่ง โอ้ย บ่มีดอก หาบ่ได้จักดอก มีไหม มาเร็ว มาเร็ว โอ้ย รกๆ แม่ไม่เข้าไปหรอก มาทางนี้ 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 Come this way. Go that way. Go that way.